เอาล่ะพี่สาวน้องสาวชาวไอบิดอียิปต์สถานความในวันที่แล้วเนี่ยหลังจากที่พระเอกบอกให้นายเอกยิงเป้าเนาะประมาณ3ลูกถ้ายิงจนครบฉันเนี่ยจะให้นายมาเป็นองครักษ์บอดี้การ์ดของฉันแต่เป้าที่ไอ้พระเอกอ่ะมันให้นายเอกยิงก็คือนกของมันไงพระเอกมันก็บอกให้นายเอกยิงนกตัวนี้ให้ร่วงลงมาถ้ามันร่วงลงมาได้เนี่ยฉันจะให้นายเป็นองครักษ์ของฉันนายเอกมันก็เตรียมท่าเนาะมันเนี่ยก็ง้างธนูไม่ว่านายเอกจะยิงไปกี่รอบเนี่ยก็ไม่โดนนกสักทีขนาดนกมันล่อนอยู่นิ่งๆนายเอกก็ยังยิงไม่โดนพระเอกที่เห็นก็คืองงมากนี่เหรอคนที่เจ้าบอกว่ายิงแม่นก็ไม่เห็นจะยิงโดนอะไรเลยหัวหน้าทหารมันก็บอกไปว่าแต่ตอนที่เขายิงเป้าเนี่ยเขายิงได้นิ่งแล้วก็แม่นจริงๆไม่ว่าจะกี่ลูกกี่ลูกก็โดนเป้าทั้งหมดทำไมพอเป็นยิงนกแล้วเขาถึงยิงไม่ได้นะไอ้เจ้าจิ้งจอกก็บอกไปว่าสงสัยก็คงจะแพนิคละมั้งดูสิยิงไม่โดนสักลูกเลยนายเอกเนี่ยก็ง้างธนูลูกสุดท้ายเนาะแล้วก็ยิงใส่เจ้านกก็ปรากฏว่าไม่โดนเลยธนูที่อยู่ในถุงทั้งหมดเนี่ยไม่โดนเจ้านกเลยแต่นกร่วงพระเอกกับลูกน้องทหารแล้วก็ไอ้เจ้าหัวแดงที่เห็นเนี่ยก็คือตกใจมากเลยว่านกมันร่วงได้ยังไงวะนายเอกเนี่ยก็เลยเอานกเนี่ยมาใกล้ๆแล้วก็บอกไปว่าข้าไม่คิดจะฆ่ามันหรอกแต่ข้าแค่ตัดปีกส่วนสำคัญในการบินออกหัวหน้าทหารที่เห็นเนี่ยก็คือตกใจมากๆเลยเนาะนี่มันเป็นทักษะระดับไหนเจ้าไม่คิดจะฆ่ามันแต่แค่ทำให้มันร่วงโดยการถอนปีกหลักสำคัญมันออกเพื่อให้มันบินไม่ได้เจ้าคือปรมาจารย์แห่งการยิงธนูไอ้เจ้าหัวแดงที่เห็นเนี่ยก็เลยมองหน้าพระเอกเลยเนาะแหมเป็นไงล่ะตัดสินใจเขาผิดจริงๆ พระเอกที่เห็นว่ามีคนเก่งๆอยู่ในเมืองเนี่ยก็ดีใจก็เลยตัดสินใจให้นายเอกเนี่ยมาเป็นองครักษ์ของตนไอ้นายเอกเนี่ยมันก็ไปใส่เสื้อองครักษ์กันเนาะพอไอ้นายเอกมันใส่มาเนี่ยพระเอกอะมันก็จำได้ไงมันก็รีมายได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคนนี้คือคนที่อยู่ในห้องสมุดไม่ใช่หรอวะพระเอกมันก็โกรธมากเลยรู้สึกเหมือนตัวเองโดนหลอกไอ้พระเอกมันก็ไปจับมือนายเอกแล้วก็บอกไปว่าเจ้ามันคือคนทรยศข้าจะหักมือเจ้านางก็เอามือนายเอกมาแล้วก็เอาเคียวเนี่ยกะว่าจะสับมือนายเอกให้ขาดเพราะว่านายเอกเป็นคนทรยศไงกล้าบังอาจที่จะโกหกกษัตริย์นายเอกมันก็งงเนาะแบบเอ้าทำไมแบบทีนี้ถึงจะมาฆ่าฉันไอหัวแดงที่เห็นว่าไอ้พระเอกอะดูโกรธๆอะก็เลยไปจับเอาไว้แล้วก็ห้ามเนาะแบบคิดอีกรอบดีไหมข้าคิดว่าไม่ควรจะทำแบบนี้เลยนะพระเอกมันก็ไม่สนเนาะมันเกลียดที่สุดก็คือคนชอบโกหกมันเนี่ยก็เลยกะว่าจะเอาอัญมณีที่นายเอกอะติดตัวมาเนี่ยทุบแขนนายเอกจนกว่านายเอกจะตายว่าซั่นซึ่งในขณะที่อัญมณีเนี่ยกำลังจะส่งมาถึงอะนายเอกมันก็เห็นว่าคนที่ถืออัญมณีอะเป็นแบบ assassin เขาน่ะกำลังเอามีดมาแทงพระราชาซึ่งมีดอาจจะเป็นมีดอาบยาพิษด้วยจิ้มเข้าไปทีเดียวอาจจะตายนายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยเอากริชของตัวเองเนี่ยรีบไปปาดคอคนนั้นนะเพราะนายเอกมันก็ยังไม่รู้หรอกเนาะว่าสรุปแล้วใครคือ assassin บ้างซึ่งหลังจากที่นายเอกฆ่า assassin คนนั้นไปทุกคนก็งงอะเนาะเพราะทุกคนไม่รู้ไงว่าคนนี้คือ assassin เขาก็แบบเอ้าทำไมอยู่ดีก็มาฆ่าคนของพระราชาพวกทหารเนี่ยก็พากันจับตัวนายเอกแล้วก็กดหัวลงเนาะเพราะว่านายเอกคือ assassin ตัวจริงสินะนายเอกมันก็มองไปที่ศพของ assassin อะว่าเออตายหรือยังก็ปรากฏว่า assassin อะคือตายเลยเพราะนายเอกปาดไปที่คอ พระเอกที่เห็นนะก็เลยบอกให้พวกทหารเนี่ยปล่อยตัวเขาพวกทหารก็ไม่เข้าใจนี่คือ assassin นะพระเอกเนี่ยก็บอกไปว่าไม่ใช่เขาหรอกคนนี้ต่างหากลูกน้องทุกคนนะที่เห็นว่าไอ้หนุ่มที่เอาคริสตัลมาส่งอ่ะกำลังถือดาบอยู่ก็งงถือดาบได้ยังไงวะหรือว่าจริงๆแล้วคนนี้ที่เราอยู่ด้วยมาตั้งนานเป็น assassin อย่างนั้นหรอพระเอกเนี่ยก็เลยจับตัวนายเอกลุกขึ้นมาแล้วถามว่าเจ้ามีอะไรจะพูดไหมนายเอกมันก็ไม่มีอะไรจะพูดอะเนาะมันก็บอกไปว่าข้าอาจจะแค่ปกป้องตัวเองข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอามีดมาทำอะไรข้าลงมือก่อนโดยที่ยังไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรข้ารู้สึกเสียใจมากจริงๆพระเอกเนี่ยมันก็เลยบอกให้ลูกน้องเนี่ยเอาตัวจางหลีเนี่ยไปไว้ในคุกก่อนนะเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่สะสางเรื่องที่จางหลีโกหกแล้วก็ปลอมตัวมาอยู่ในห้องสมุดเดียวกันกับฉันถึงเขาจะช่วยฉันในครั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าความเชื่อใจของฉันจะเพิ่มขึ้นเป็น 100% เต็มเหมือนเดิม 2-3 วันถัดไปไอ้พระเอกเนี่ยก็ยังไม่ได้จองจำนายเอกนะแถมยังให้นายเอกนะมาเป็นบริการส่วนตัวติดตัวตลอดเวลาด้วยในวันนี้เนี่ยไอ้พระเอกก็มีเรื่องกับพวกศาสนิกชนเพราะว่าถึงแม้ว่าพระเอกจะเป็นราชาของไอบิดก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่พระเอกควบคุมไม่ได้และก็ไม่เคยจะควบคุมได้เลยก็คือศาสนาของไอบิดเพราะว่าถ้าเรารู้ประวัติจริงๆของอียิปต์อะเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าอียิปต์อะระหว่างการเมืองกับศาสนาคือแยกกันออกเป็นสองเลยศาสนาแทบจะเป็นใหญ่มากกว่าการเมืองด้วยซ้ำทีนี้เนี่ยไอบิดก็เช่นกันศาสนาดูเหมือนจะมีอิทธิพลมากกว่าไอพระเอกศาสนาเนี่ยก็ต้องการตัวของไอจางหลีมาเป็นเครื่องมือของศาสนาเพราะเขาปรากฏตัวด้วยทรายแล้วก็มีอัญมณีแดงนี่ต้องเป็นพระประสงค์ของการส่งสารจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นข้าขอตัวจางหลีเนี่ยไปร่วมมือให้เป็นคนของทางโบสถ์พระเอกที่รีบอย่างนั้นเนี่ยก็เลยถามว่าเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาขอข้าพวกบาทหลวงก็บอกไปเนาะว่าท่านอย่าลืมสิว่าพ่อของท่านตกลงอะไรเอาไว้พระเอกเนี่ยก็เลยเรียกจางหลีออกมาแล้วก็ถามจางหลีว่าเจ้าอยากจะไปร่วมเป็นศาสนากับพวกเขาหรืออยากจะอยู่กับข้านายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าข้าอยากจะอยู่กับท่านมากกว่าท่านราชาข้าอยากจะปกป้องท่านพวกศาสนิกชนที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกเกลียดมากๆเลยเนาะรู้สึกแบบเอ๊ะไม่ได้อีกแล้วเหรอคือสรุปศาสนาเป็นใหญ่จริงๆหรือเปล่าทำไมช่วงนี้ขออะไรก็ไม่ได้เลยตั้งแต่ที่ราชาไอบิดเนี่ยขึ้นมาครองราชย์ศาสนาก็ดูเสื่อมถอยลงอย่างหนักพระเอกเนี่ยก็เลยบอกกับพวกแบบศาสนาเนาะว่าแบบก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาไม่ไปเพราะฉะนั้นเจ้าก็ไปได้แล้วทีนี้มันก็มีคนหนึ่งอะโวยบอกไปว่าทำไมท่านถึงทำแบบนี้ตอนนี้ศาสนาเนี่ยแย่ลงมากๆท่านปกครองได้แย่มากๆหนุ่มคนนั้นมันก็ออกมาด่าด่าไอ้พระเอกไอ้พระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็คือเอาเคียวไปฟันเลยอะก็คือฆ่าเลยแล้วนางก็บอกว่าอย่าคิดว่าจะเอาศาสนามาเป็นใหญ่กับฉันได้ฉันเนี่ยแหละคือคนที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเมืองนี้และเจ้าจะต้องทำตามข้าเพราะศาสนิกก็คือพากันหนีหมดเลยเนาะเพราะว่าโดนฟันไงกลัวโดนฟันนายเอกเนี่ยก็เลยต้องไปเก็บศพของคนที่โดนฟันพระเอกก็เลยบอกให้นายเอกอย่าไปยุ่งกับศพชั้นต่ำพวกนั้นมาปฏิบัติข้าดีกว่าไอ้พระเอกมันก็จับสังเกตได้ว่าช่วงนี้หน้าตาของนายเอกดูเศร้าดูซึมมากๆเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงต้องเศร้าซึมแบบนี้ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยดึงผ้าโพกหัวออกแล้วก็บอกไว้ว่าเห็นหน้าเจ้าชัดๆค่อยสดชื่นหน่อยทำหน้าทำตาเหมือนคนอมขี้นี่เจ้าเป็นอะไรของเจ้ากันแน่นายเอกมันก็บอกไว้ว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกข้าก็แค่ซึมๆนิดหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าก็คงจะหายดีพระเอกมันก็พอจะรู้อยู่เนาะเพราะว่านายเอกมันเพิ่งจะฆ่าคน ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นพวกซิงซิงในการฆ่าคนแน่ๆไม่น่าจะเป็น assassin ที่เคยฆ่าคนมาก่อน แต่แค่ฆ่าคนร้ายถึงกับขั้นจะต้องซึมขนาดนั้นเลยเหรอ พระเอกมันก็แอบสงสัย พระเอกอะมันก็เลยบอกไปเนาะว่านี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าบอดี้การ์ดเนี่ยมีรหัสลับกับข้าทั้งหมดเลยนะ เจ้าอยากตั้งรหัสลับของเจ้าคืออะไร นายเอกมันก็ให้พระเอกเลือกเลยเนาะ มันก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว พระเอกเนี่ยมันก็เลยกะว่าจะตั้งรหัสลับให้นายเอกว่าเป็นไอไก่เปียกขี้อ่อนแอหรือในภาษาอังกฤษก็คือจะเป็น chicken weak อะเนาะ ไอพระเอกมันก็อาบูริจี้รูปร่างของไอนายเอกว่าแบบดูตัวเล็กตัวอ่อนมากเลยเป็นผู้ชายจริงไหมอย่างเงี้ย แต่แบบพอดูใกล้ๆเขาก็มีกล้ามเนื้ออยู่นี่นา มันไม่ใช่ว่าเขาอ่อนแอ แต่ว่าร่างกายที่บอบบางของเขาเนี่ยมันซ่อนความแข็งแรงเอาไว้ราวกับว่าเขาเป็นนกเหยี่ยวที่พร้อมที่จะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเสมอ พระเอกมันก็เลยคิดออกแล้วเนาะว่าจะตั้งโค้ดลับให้นายเอกว่าอะไรดี งั้นข้าเนี่ยจะเรียกเจ้าว่า Swallow หรือก็คือเจ้าอมเจ้าดูดนั่นเองเลิศเกิน นายเอกที่ได้ยินก็แบบได้ครับผมชื่อนั้นก็ได้ พระเอกก็คือฮะทำไมถึงยอมรับชื่อนี้ง่ายจัง ชายชาตรีมันไม่มีใครยอมรับชื่อนี้หรอกนะ มันเป็นชื่อแห่งการเหยียดหยาม ไหนเจ้าบอกว่าตัวเองชื่อว่าอาลีทำไมไม่ให้ข้าเรียกเจ้าชื่อนั้นล่ะ นายเอกมันก็ไม่สนใจอะเนาะ ตอนนี้ชื่อไม่ได้สำคัญอะไรแล้ว หน้าที่ของข้ามีเพียงปกป้องท่านเท่านั้น พระเอกที่ได้ยินคำว่าปกป้องเนี่ยก็คือลุกขึ้นฮือเลย แล้วก็บอกไปว่ารู้ไหมว่าเมื่อกี้เจ้าพูดคำสาปอะไรออกมา อย่าคิดว่าตัวเองอาจจะปกป้องคนอื่นได้ถ้าตัวเองก็ยังเอาหัวตัวเองไม่รอด และข้าขอแนะนำอย่ามาพ่นคำสาปการปกป้องให้ข้า ข้าเนี่ยคือจุดสูงสุดของเมืองเมืองนี้ และข้าปกป้องตัวเองได้ นายเอกเนี่ยก็โอเคตอบตกลงเนาะ ถึงแม้ว่าคำพูดของไอราชาเนี่ยจะดูเหมือนมีปมอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการปกป้อง แต่นายเอกมันก็ไม่อยากจะเล้าหรือนายเอกเนี่ยมันก็ปฏิบัติไอ้พระเอกมาตลอด จนมาถึงวันหนึ่งเนาะ นายเอกเนี่ยมันก็เอาคริสตัลที่ติดตัวมาจากเมืองเมืองนี้เอาลงไปจุ่มน้ำ เพราะว่าถ้าให้พูดความจริงเนี่ยตอนนี้จางหลี่คิดถึงไอ้เจ้าหินมากๆเลย คิดถึงความอ่อนโยนของเจ้าหิน ไอ้พระเอกที่เข้ามาเห็นก็เลยลากตัวนายเอกออกมาจากน้ำและถามไปว่านี่เจ้ากำลังขโมยอัญมณีของข้าอย่างนั้นหรือ นายเอกก็บอกว่าอ๋อข้าไม่ได้ขโมยหรอก แต่อัญมณีนี้เนี่ยมันต้องรักษาอย่างดี ถ้าอยู่ข้างบนนานๆเดี๋ยวมันจะแห้ง ข้าแค่เอาลงมาจุ่มน้ำน่ะ ยังไงซะอัญมณีนี้เนี่ยก็เป็นของท่านมาเสมอ ใช่หรือไม่ พระเอกที่เห็นหน้าตาของจางหลีที่กำลังมองเราอยู่เนี่ย ก็รู้สึกไม่ค่อยชอบใจหน้าตาแบบนี้เลย ทำไมหน้าตาดูมั่นใจในตัวเองจัง ดูเหมือนกับว่าอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง พระเอกเนี่ยก็เลยลากตัวจางหลีเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็บอกไปว่าทีหลังเนี่ยอย่าทำแบบนี้ ของของข้าเนี่ยมันต้องอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ ถ้าเจ้าทำแบบนี้อีกทีข้าเนี่ยจะเอาดาบเนี่ยตัดมือเจ้า ข้อหาว่าเจ้าเนี่ยคือไอ้คนขี้ขโมย นายเอกเนี่ยก็เลยตอบไปว่าได้ ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีก นายเอกก็มองไปที่หัวใจของไอ้พระเอกเนาะ อยากจะรู้จังว่าหัวใจของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนอัญมณีก้อนนี้หรือเปล่า มันจะใหญ่หรือเปล่านะ ไอ้พระเอกเนี่ยก็เอาอัญมณีเนี่ยไปเก็บไว้ที่เดิม ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วอัญมณีเนี้ยเป็นของไอ้นายเอกนะเว้ย คือใครกันแน่ที่เป็นคนขโมยงงเวอร์โรคจิต ไอ้พระเอกแต่ที่มันเห็นว่านายเอกออกไปในสภาพเปียกๆ ก็เลยโยนผ้าให้ แล้วก็บอกไปว่าถือซะว่าเป็นความใจดีของข้าละกันนะข้าไม่ชอบเห็นใครเดินออกจากห้องข้าแบบเปียกๆมันดูสกปรกโสโครกน่ะนายเอกเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็ขอบคุณในความมีเมตตาของพระเอกข้าก็หวังลึกๆว่าเจ้าหินเนี่ยจะเป็นท่านจริงๆขอให้มันเป็นท่านจริงๆเถอะนายเอกเนี่ยก็จูบผ้าแล้วก็ภาวนาขอให้ตัวเองเนี่ยได้เจอกับเจ้าหินอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบใดก็ได้เอาล่ะพศเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตาม EP หน้าเลยเด้อสำหรับวันนี้NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า